ดี ไอ ที ที จัดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการภาคเหนือ ยกระดับธุรกิจสิ่งพิมพ์และบรรจุภัณฑ์สู่ตลาดโลก กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ จับมือสมาคมการพิมพ์ไทยและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือ ผนึกกำลังครั้งสำคัญจัดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการด้านสิ่งพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ของไทยในส่วนภูมิภาคสู่ตลาดโลกโซนภาคเหนือ เพื่อพัฒนาศักยภาพและยกระดับมาตรฐานผลักดันให้ผู้ประกอบการด้านสิ่งพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ผู้ประกอบการ โอท็อป และ เอส เอ็ม อี ในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือ ภายในงานมีการบรรยายโดยวิทยากรผู้มากประสบการณ์ และพบกับนิทรรศการแนวโน้มอุตสาหกรรมการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์โซนให้คำปรึกษาโดยผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งพิมพ์บรรจุภัณฑ์และเครื่องหมายการค้า รวมถึงกิจกรรมเจรจาธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการ โอท็อป เอส เอ็ม อี กับผู้ประกอบการสิ่งพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ผู้ประกอบการภาคเหนือทั้งหลายไม่ควรพลาด ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องสุโขทัย หนึ่งถึงสาม โรงแรมแชงกรีล่า จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา